สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะก็รีวิวรถอีกแล้วนะ เออ อันนี้ Avante เกาหลีนะถ้าใครติดตามคลิปมานาน ก่อนสีเหลืองมันทำสีแดงมานะฮะรู้สึกว่าสีแดงกระแสดีทำสีเหลืองมาอีกรอบนะฮะ ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีอีกสีไหมนะสามสีนะฮะ ก็ต้องลุ้นกันไปเนาะถ้ากระแสดีก็น่าจะมีอีก อ่าเข้าไทย พอสมควรแต่ไม่ได้เข้าเยอะก็หายากแล้วนะครับเวอร์ชั่นสองนะฮะ Tamiya Korea ยี่สิบห้า ปีนะฮะครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของตัวทามิยาสาขาเกาหลีนะ นี่ไปแต่เอาตรงๆผมชอบ พอชอบเวอร์ชันแรกสีแดง เสียดายกันชนโค้งสีแดงไม่นำเข้านะฮะสเปคก็ นี่เลย ยาง hard นะล้อคาร์บอนล้อคาร์บอนยาง hard เหลืองนะฮะ แล้วก็โครง เอ็ม เอส สีเหลืองนะ ใครชอบก็จัดไป roller สเปค เอ็ม เอส หมดเลยแต่ เฟืองเฟืองเหลืองนะฮะเฟืองเหลืองก็เป็นเฟือง สามจุดห้า สีเขียว สามจุดเจ็ด เอ้ยไม่ใช่สีเหลือง สามจุดเจ็ด สีเขียว สามจุดห้า สีน้ำเงินก็จะเป็น สี่จุดหนึ่ง นะฮะอันนี้เป็นเฟืองถ้าไล่ระดับก็คือเฟืองสีเหลืองคือเฟืองกลางนั่นแหละสีเขียวคือ speed เน้น speed ไม่เน้นโค้ง เอ้ยเน้น speed สีน้ำเงินก็คือเน้นเน้นรอบเอาวะ อ่าก็คือสีเอาง่ายๆคือสีเขียวล้อเล็กสี สีเขียวล้อเล็กสีน้ำเงินล้อโตอะจำแค่นี้พอนะสำหรับคนที่ไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องจะแข่งจริงจังมากนะฮะ น้ำเงินจะได้เปรียบด้าน การ ทางตรงแต่สีเขียวจะรู้สึกจะเข้าโค้งไวสีน้ำเงินจะเข้าโค้งช้ามั้ง อันนี้ยาง hard ไม่เหลืองไปออกจากเขียวออกจะออกเหลืองเลมอนนะฮะออกเครื่องคือเขียวเขียวเหลืองเหลืองนะ อ่า body เหมือนเดิมนะฮะ Avante Azure นะฮะ สีดำใสนะ โครง เอ็ม เอส เหลืองนะ part เอ็ม เอส เหลืองนะฮะ อันนี้เป็นสวิตช์เขี่ยนะ ชุดเฟืองล้อคาร์บอนถูกใจนะฮะ นักแข่งถูกใจสิ่งนี้นะฮะ ล้อคาร์บอนสิ ล้อกลาง แต่ว่า บางทีมันไม่มีหน้าแคบ เขาก็บอกว่าเป็นล้อเล็ก ซึ่งผมก็ยังงงตรงนี้นะฮะ ซึ่ง เอาตรงๆ ถ้าล้อ ถ้ามันเป็นล้อเล็กเนี่ย อันนี้เป็น มันไม่ได้ อันนี้ อันนี้มันบอกว่าเป็น ล้อเล็กเนาะ small ใช่ไหม เอาจริงๆ ความรู้สึกผมเนี่ย ถ้าคือล้อเล็กก็คือมันต้องต่ำ ล้อบวกยางต้องต่ำกว่า ยี่สิบสี่ แต่ว่านี้ล้อบวกยางไปมันก็ยัง ยี่สิบหก ผมถือว่าเป็นล้อกลางนะ แม้เขาจะบอกเป็นล้อเล็ก คู่มือการแต่ง คู่มือการประกอบไม่ต้องสนใจประกอบเป็นชิ้นมือละ สติกเกอร์นะฮะ สติกเกอร์ ลวดลายคล้ายของสีแดงแต่ต่างกันที่ใส่สีเหลืองจบ เหมือนย้อมแมวขายเนาะ โอเค สเต็ปช่อง White Cat ใครแฟนคลับรู้จักกันดีประกอบโครงก่อนแล้วติดบอดี้ทีหลังนะฮะ ประกอบบอดี้ติดสติกเกอร์ทีหลังนะฮะ โอเคเราไปดูกันเถอะว่าประกอบออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ การประกอบโครงของ เอ็ม เอส นะฮะ ล้อคาร์บอนสีเหลือง สว่างเลมอนนะฮะ ไม่เหลืองแป๊ดนะ เป็นออกเหลืองเลมอนนะฮะ เอาละต่อไปก็ จะเป็นการ ทำบอดี้พร้อมติดสติกเกอร์นะฮะ บอดี้ไม่มีการทำสีนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เอาตรงๆอย่างที่ผมบอกบอดี้ใส่ไม่มีทำสีนะ ติดสติกเกอร์อย่างเดียวพร้อมใส่นะฮะ เดี๋ยวผมจะติดสติกเกอร์แล้วก็ประกอบให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไปเชิญชมกันได้เลยฮะ เสร็จแล้วสำหรับตัว บอดี้พร้อมสติกเกอร์นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์เรือนะ ตรงนี้เป็นส่วนปีก ก็ ไอ้เงาเงาเนี่ย อ่า ผมไม่ ถ้าติดจริงๆ ผมว่าน่าจะมีส่วนตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้นะฮะ หนึ่ง แล้วก็ ขอบตรงเนี้ยน่าจะติดได้ น่าจะใช่ เพราะว่า มันมีรูปทรงคล้ายๆกันนะฮะ แต่ถ้าตามคู่มือก็จะติด ติดประมาณแค่นี้พอ โอเค เดี๋ยวเราจะมาประกอบเข้ากันเลยนะครับผม นี่นะฮะ เรียบร้อย เสร็จ เสร็จสมบูรณ์สวยงามนะฮะ ประมาณนี้ โอเคครับผมก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่างร้านไวรัสมินิโฟวิลนะครับ นึกถึงมินิโฟวิลนึกถึงไวรัสมินิโฟวิลนะฮะ มีลิงก์ร้านอยู่ใต้คำอธิบายสามารถเข้าไปกดซื้อเลือกช็อปได้ตามสบายเลยนะฮะ มีทั้ง Shopee และก็เพจ Facebook อ่าชอบถูกใจกดติดตามสนับสนุนค่าไหลก็ดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิก ที่ลิงก์คำอธิบายใต้คลิป หรือจะเป็นการ กด <laughs> donate โดยตรงได้ที่ลิงก์ ใต้คำอธิบายนะฮะ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ